สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคนพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรีค่ะก็คือกระเป๋าคริสตัลนะคะ
นั่น
ที่มีคริสตัลทั้งหมดสี่สีนะคะ อยู่ด้านหลังของเรานั่นเองเขาแจกเพียงแค่สี่หมื่นชิ้นนะคะน้องๆบอกเลยว่าเขาจำกัดวันรับนะคะวันละ
แล้ว แจก
หมื่น ชิ้นนะคะ เท่ากับว่าน้องๆเนี่ยสามารถทำได้สี่วันนะคะใครเข้ามารับไม่ทันนั่นเองค่ะน้องมารับคืนนี้ไม่ทันก็สามารถรับคืนพรุ่งนี้ได้นะคะ
สมมติ
และเมื่อน้องใส่มาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยจ้า
คะ และ
map ที่น้องจะต้องเข้าไปเล่นนะคะนั่นคือ map Google Play นั่นเองค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ map นะคะไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมซึ่งฟังคลิปให้จบนะคะ พี่แป้งชมจะบอกน้องๆนะคะว่ามัน restock ตอนกี่โมงนั่นเองนะเมื่อน้องเข้า map มาแล้วนะคะ กด Got It ปุ่มสีเขียวได้เลยค่ะ จากนั้นเหมือนเดิมเลยค่ะน้องๆเข้าไปเล่น Obby ให้ตัวเองนะคะ ได้เหรียญ ruby มานั่นเองค่ะตอนแรกนะคะ
ซึ่ง
เราจะต้องไต่ rank ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ด้วยการเก็บเหรียญทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญนะคะ
ให้
เราเนี่ยไปที่ rank เขียวก่อนนะคะน้องๆเพราะเราต้องไป rank เขียวก่อนถึงจะไป rank สีแดงได้นั่นเองน้องเนี่ยถึงเส้นชัยน้องจะได้มา
เมื่อ
ห้าสิบ เหรียญค่ะน้องเนี่ยไต่เหรียญนะคะ
สมมุติ
จนถึงเหรียญสีเขียวได้แล้วปั๊บก็ไต่ไปเหรียญสีแดงต่อคือ สามร้อย เหรียญนั่นเองพอน้องได้ สามร้อย เหรียญปั๊บได้เหรียญ ruby มาแล้วมันจะเด้งน้องๆมาอยู่แล้วนะคะตามลูกศรมาได้เลยค่ะ
จะนั้น
เข้าประตูนี้มาเขาจะ warp ลงมาอีก map หนึ่งเมื่อเข้ามาแล้วปั๊บนะคะ ขับรถมาที่ประตู Google Play ตรงนี้นะคะนั้นเนี่ยให้น้องๆเนี่ยเบิกรถออกมาซึ่งเป็นรถสีเหลืองนะคะเวลาน้องๆเข้ามาเล่นในด่านนี้เนี่ยมันจะมีรถให้น้องเนี่ยสามารถรับได้ฟรีอยู่แล้วนะคะ
จาก เพราะ
ซึ่งจะเป็น reward นั่นเองค่ะน้องๆกดเคลมแล้วเอารถออกมาใช้ก็ได้น้องไม่เห็นว่าตัวเองมีรถน้องสามารถเดินได้เช่นกันนะคะเมื่อประตูเปิดนะคะ
ถ้า และ
สิ่งที่น้องๆทำง่ายๆ คือเก็บเหรียญทั้งหมด หนึ่งร้อย เหรียญเวลาเราเล่นนะคะน้องๆซึ่งบางทีรถมันขับยากนิดนึงนะคะ
แอบ
ซึ่งตัวเราจะต้องโดนเหรียญด้วยนะคะน้องๆมันถึงจะเก็บเหรียญให้แนะนำว่าอย่าใช้รถสูงใช้รถอื่นได้ก็จริงค่ะแต่อย่าใช้รถที่สูงเกินไปนะ
เอง
ไม่งั้นมันจะไม่โดนเหรียญและเมื่อน้องนะคะเก็บเหรียญได้หนึ่งร้อยเหรียญแล้วปั๊บมันจะขึ้น congratulation complete แบบนี้นะคะ จากนั้นจะขึ้นเหรียญตาด้านขวามือจากนั้นให้น้องนะคะ
จะ
ตามลูกศรมาที่ประตูได้เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นเขาจะ warp เรากลับมาที่ map Google Play มาแล้วนะคะ
เมื่อกลับ
มันจะขึ้นว่าน้องๆเนี่ย complete ทั้งหมดสองเหรียญตาแล้วเรียบร้อยเดินตามลูกศรมาได้เลยจากนั้นมาตรงที่กระเป๋านะคะน้องๆตอนที่น้องเห็นคลิปเนี่ยมันจะขึ้นว่าโซเอานะคะจะ
ค่ะ เขา
restock นะคะ ให้น้องๆรับ หมื่น ชิ้นได้ในวันนี้คือตอนเวลาสี่ทุ่มสี่ทุ่มวันนี้ไม่ได้ก็สี่ทุ่มพรุ่งนี้ได้ค่ะมากดรับนะ